สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับซุกระเบิด สามร้อยหกสิบ ลูกใต้เบาะรถกระแทกบึ้มเด็กหนุ่มสิบเจ็ดขาขาดกระเด็นดับสยองคืนลอยกระทงนะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ห้าแปด นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ห้าแปด พันตำรวจโทประเสริฐพรหมจันทร์พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสน.ธรรมศาลารับแจ้งเหตุรถจักรยานยนต์ไฟลุกไหม้แล้วระเบิดขณะขับขี่บริเวณถนนพุทธมณฑลสายสองเขตทวีวัฒนากทมจึงเรียนผู้บังคับบัญชาทราบรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมนึกน้อยคงรองผู้กำกับการนเจ็ดพันตำรวจเอกสามารถพรหมชาติผู้กำกับการสน.ธรรมศาลานะครับ แพทย์โรงพยาบาลศิริราชเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี และอาสากู้ภัยร่วมกตัญญูนะครับที่เกิดเหตุเป็นถนนสามเลนครับ ฝั่งมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟศาลาธรรม บริเวณถนนเลนที่สองพบศพนายเทพพิทักษ์อายุสิบเจ็ดปีอยู่แขวงศาลาธรรมศพนะครับเขตทวีวัฒนากทมสภาพนอนคว่ำหน้า ช่วงลำตัวแผลฉีกขาดขนาดใหญ่นะครับสวมเสื้อยืดสีชมพู มีรอยขาดรอยไหม้สวมกางเกงสวม ส่วนสามส่วนนะครับสีขี้ม้า ขาข้างซ้ายขาดกระเด็นไปประมาณสามเมตรใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า รุ่นเวฟ หนึ่งสองห้า ไอ นะครับสีแดงหมายเลขทะเบียนสองกไก่ผพึ่งเจ็ดเก้าสามกทม สภาพเสียหายพังยับเยิน ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มถนนครับนอกจากนี้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายณัฐวุฒิอายุ ยี่สิบ ปีได้รับบาดเจ็บบริเวณท้องและปากฉีก เบื้องต้นถูกนำส่งโรงพยาบาลธัญบุรีสองนะครับ สอบถามพยานที่พบเห็นในการเล่าว่าขณะที่กำลังขับรถจักรยานยนต์ตามหลังรถจักรยานยนต์คันดัง ดังกล่าวนะครับ ตนเห็นประกายไฟลุกไหม้มาจากรถดังกล่าวหลังจากนั้นเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นทำให้ร่างของผู้ขับขี่และคนซ้อนท้ายคันดังกล่าวกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ด้านนายนิวัฒน์นะครับ อายุ สี่สิบหก ปีบิดาผู้เสียชีวิตเล่าว่าตนมีอาชีพขายอาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยวส่วนลูกชายก็กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยทองสุขปีสองซึ่งทุกๆวันลูกชายก็ช่วยที่บ้านค้าขายและไปเรียนตามปกติวันนี้ตรงกับเทศกาลลอยกระทงคงนัดกับเพื่อนๆที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์นะครับไปเที่ยว ส่วนประทัดยักษ์ หรือระเบิดปิงปองที่พบนั้นตนไม่ทราบว่าลูกชายไปซื้อมาจากไหนนะครับ ด้านพันตำรวจเอกสามารถเปิดเผยว่าเบื้องต้นจากการสอบสวนญาติของนายเทพิทักษ์ให้การว่าเมื่อช่วงหัวค่ำนายเทพิทักษ์ได้ตระเวนหาซื้อประทัดเพื่อจะมาจุดเล่นแต่เนื่องจากในพื้นที่กทมมีการกวดขันเรื่องการห้ามเล่นประทัดจึงไม่สามารถหาซื้อได้จึงได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อที่ย่านบางคูวัดจังหวัดปทุมธานีครับมาสามร้อยหกสิบลูก เจ้าที่จึงคาดว่านายเทพิทักษ์น่าจะซุกประทัดยักษ์หรือระเบิดปิงปอง ที่ซื้อมาไว้ใต้เบาะรถนะครับและขณะ ขับขี่เกิดการปะทุขึ้น เนื่องจากการกระแทกนะครับ และที่เกิดเหตุพบเศษของประทัดยักษ์ซึ่งสอดคล้องกับพยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าก่อนเกิดเหตุเห็นประกายไฟออกมาจากตัวรถก่อนที่รถจะระเบิด ขณะเดียวกันก็ประสานเจ้าที่หน่วย อี โอ ดี เข้าตรวจสอบด้วยซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่พบว่าเป็น วัตถุแสวงเครื่องแต่อย่างใดนะครับ อย่างไรก็ตามต้องให้เจ้าที่ที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อหาข้อสรุปสาเหตุการระเบิดต่อไปนะครับ